โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเป่าเมโลเดียนเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะครับผมไปแล้วไปดูกันเลยครับโอเค แล้วก็ ก่อนนี้นะคะผม เปิดเลยนะ อันคือเราที่ของอย่างได้ก็ลองเอาไปฝึกกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะผมผมจะเขียนโน้ตไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเชิญดูด้านบนนี้ได้เลยนะคะผมนี่นี่ด้านบนนี้นะคะผมตรงนี้ อ่ะบ๊ายบายครับ